สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนนะครับมื้อนี้บ่าวสุริยาสิเดินทางไป เบิ่งงัวเบิ่งควายตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแก่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมื้อนี้วันที่ยี่สิบเก้านะครับ สิเป็นยังไงราคานะครับไปไปสอบถามราคากัน สิไปถามมึงว่าสิถึงหรือสิแพงนะครับก็สิไปเบิ่งนำกันฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe บ่าวสุริยาครับผมไปครับเบิ่งนำกันครับผมไปขยางเรามาทางนี้ครับผม <coughs> ตอนนี้ก็บ่แม่นบ่มีแต่บ่มีตั้งแต่เวียดนามนี่ครับประเทศอื่นว่าได้อ้าย โอ้เป็นไดได้มาจักตัวมันไอ้
สองตัวครับ
สองตัวขายไปแล้วที่ตัวหนึ่ง
ขายไปแล้วตัวหนึ่งครับ
แม่เขาผูกเจ้าจับอยู่ในไอ้
เหลือแต่แม่ลูกสาวเบิ่มพันล้าน
โอ้แม่ลูกลูกสาวเบิ่มพันล้านเนาะ ลูกสาวเบิ่มพันล้านเปิดเปิดเท่าไหร่ราคาครับผมนี่
สองหมื่นสองครับ
สองหมื่นสอง <coughs> ราคาสองหมื่นสองราคาพ่อฟังเนาะ ราคาพ่อฟัง สูงก็สิประมาณร้อยสามสิบห้าเนาะเถอะ ร้อยสามสามมันบ่ เปิดเปิดราคาต่อเด็กว่ากัน
สองหมื่นสองครับ
สองหมื่นสอง เอาจังสิบ่ถามหลายดอกเพราะว่าสิได้ขายอยู่ฝากเบอร์ซ้ายเอา
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกหนึ่งศูนย์สามครับ
หกหนึ่งศูนย์สามจากย่ายทางไหนนอ
อ่าห้อยขอนแก่นครับ
เอ้าเจ้าเก่าเจ้าเดิมมาได้สวัสดีครับโชคมาเด้อเงินในน้องท้องเลยเขาเต็มกระเป๋าลอยล้านพระล้านเด้อขันมี ลอยล้านพระล้านอย่าลืมเบาสุริยาเด้อ ครับผมไปครับพี่น้องโชคดีครับผม ย่างเลาะมาทางนี้ครับผมย่างเลาะไปหาพี่หาน้องสักคน โอ้เจ้าก็จุงข้วยตัวใหญ่แต่ใหญ่สวัสดีไอ้เจ้าได้มาจากตัวมันนี่
มาสิบกว่าตัวครับ
เดี๋ยวตัวหนึ่ง
เหลืออยู่สามสี่ตัวเนี่ย
สามสี่ตัวเดี๋ยวก็ได้ขายเจ้าอยู่ไสก็จังหวัดจังหรือ ฮะ
อยู่อุบลครับ
จังหวัด
อุบลราช
โอ้บ่โอ้ข่อยหูบ่ดีพาวสุริยะหูบ่ดี เจ้าขายเท่าไดก็ตัวนี้
เปิดไว้สามหมื่นหกพันห้า
สามหมื่นหกพันห้าราคาก็บ่แพงเนาะ
ครับผม
ผู้ใดอยากได้มาต่อเอาแต่ก็เห็นแต่เวียดนามแต่ว่ามันเป็นประเทศใดมาอีก เนาะคล้ายๆแขกกันไหม บ่ฮู้ว่าเป็นประเทศใด ประเทศแขกซะเนาะ เออเท่าไดก็สามตัวก็
สามหมื่นหกพันห้า
จะสั่งเอาไข่ได้ขายเร็วๆเด้อ เดี๋ยวเบิ่งถามเบอร์เขาโทรจะเข้านะฮะแต่พี่น้องผมถามหา ศูนย์เออ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
เก้าเจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดเก้า
สองหนึ่งสี่หก
สองหนึ่งสี่หกจากย่าย ทางอุบล
อุบลครับ
สวัสดีหอยซีสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมป้าฮาพี่น้องหลังจากบอกกับหอยซีแล้วบ่าวสุริยะอย่างเรามาทางนี้ก่อน กำลัง <coughs> กำลังต่อรองกันอย่างดีเลยครับต่อรองราคากันบรรยากาศครับ นี่ครับย่างรอมาท่านนี้ครับผมมัน บ่าวสุริยะหาเลาะเบิ่ง โอ้ คนก็เอาเขามาขายดี <coughs> นายห้อยนะทุนก็เขามาซื้อดี พ่อสวัสดีพ่อ
ครับสวัสดีครับ
เท่าไหร่พ่อขั้วตัวนี้
สามหมื่นสี่ครับ
สามหมื่นสี่ เขาท่านได้ให้ไป
ให้แต่สามหมื่นขายบ่ทันได้
เขาอยากได้ยักสามสองเนาะ
สามสี่สามสาม
สามสามสามสี่เนาะสามสามสี่อยู่ทางไหนพอมาขายกล้วย
พ้นท้องครับ
พ้นท้องเอ้าพ้นท้องกันอยู่นี่บ้านใกล้กันก็บ่าวสุริยะตัวนี้เปลี่ยนในทางรถไฟกันแล้วไปทางรถไฟ
ทางรถไฟ
เออเพราะว่ามันต้องผ่านพ้นท้องเนาะ ทางรถไฟเอาสิซะบ่ถามหลายดอก
ครับ
ราคาสามหมื่นสี่ต่อรองกันได้
ต่อรองมันได้หลายเด้
แต่บ่ได้หลายเนาะเออเอาจังสี่พอขอเบื่อจะเข้าได้พอ
ศูนย์แปดเก้าครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
แปดห้าสี่ศูนย์
แปดห้าสี่ศูนย์ใจพอทั้งพ้นท้องเนาะสวัสดีครับผมสวัสดีครับป้าครับพี่น้องมาหาพี่หาน้องไปเบิ่งงัวเบิ่งควายราคากับพ่อฟังพ่อไปพ่อมาเนาะพอเนาะอ่ะไปเรียบเรียบร้อยติขึ้นได้บินข่าว ขายบ่ได้ติ
บัวครับ
แต่ว่าโซ่บานเด้อ ป้าครับพี่น้องยังรอมาทางนี้ ไอ้มาดิไอ้ เป็นไหนได้มาจากตัวมันนี่ไอ้เฮา ได้มาจากตัวมันนี่ หาของตัวยังจากตัวบ่นี่
เบิดครับ
เอ้าของบ่ได้ของเจ้าติเท่าใดนี่เจ้าขาย โอ้ขายเท่าใด
ขายสองหมื่นกว่า
เอ้าโซ่บานเลยเด้อสวัสดีไอ้สวัสดีครับอยู่ทางไหนถามบ้านเนี่ย อ๋อบ้านใกล้กันก็บ่าวสุริยาบ้านสุริยาอยู่ร้อยเอ็ด <laughs> บ้านยางเรามาทางนี้ครับผม หาพี่หาน้องจะเข้า นี่ครับเบื้องบรรยากาศนะครับ คนซื้อคนขายก็
ดีมันนากายน้อง
ไปยางเบื้องบรรยากาศ นี่ขายแล้วแล้วนี่ ฉีดสเปรย์เนี่ยถือว่าขายแล้วครับผม มายางเบื้องบรรยากาศครับผม โอ้คือโตสูงเธอเลยเนี่ย สูงคือพุดจูงใช่ไหม อ่ะไงสวัสดีพอ
พอดีครับ
เท่าใดครับตัวนี้
หกหมื่นห้าบ่
หกหมื่นห้า สูงคือพุดจูงคันว่าพุดจูงสูงแล้วยังสูงอยู่เนาะ
ครับผม
สูงหกหมื่นห้า ท่องบ่โอ้ค่อยผูต้น ค่อยผูหกหมื่นห้าเขาให้ไป เขาให้เท่าไหร่แล้ว โอ้เอาเขาอย่างไรอีกเนาะ จะอยู่ทางไหนเจ้าคือเบาที่ใด
อยู่บ้านเฮานี่นะ
โอ้บ้านเฮาเนี่ยบ้านเดียวกันกับบ่าวสุริยาตัวนี้แม่
อืม
เออบ่าวสุริยาก็อยู่ร้อยเอ็ดเจ้าอยู่ร้อยเอ็ดตัวเนาะ
ครับผม
บ้านใกล้ๆกันนี่เอามีเบอร์บ่เบอร์ฝากมีบ่เบอร์ขอฝากนี่
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์สองสองเก้า
ศูนย์สองสองเก้าจากย่าไอ เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ไปครับพี่น้องเฮายางเรามาท่านนี้ครับผมครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงได้มาจากตัวครับบัดนี้
มาเจ็ดแปดตัว
เจ็ดแปดตัวเหลือตัวเดียวเนี่ย โอ้สามสิบตัวเหลือสิยางไปหาเด้อทอดได้ก่อนราคานี่
เจ็ดพันห้าครับ
เจ็ดพันห้าต่อรองกันได้ ต่อรองกันได้ เจ็ดพันห้าตัวเมียบ่พ่อหมื่นเนาะบ่พ่อหมื่นอันนี้ขายแล้วติ
ตัวขายแล้วครับ
ขายเท่าได้ไอ้นี่
ขายหมื่นนะครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งนี่ขายหนึ่งหมื่นขายแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวสิยางมาถามเบอร์เด้อยางรอมาทางนี้ซะก่อนหนึ่งหมื่นขายไปแล้ว บ่ท่านเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวสามตัวโอ้นี่ตีน้อยๆนี่ ตัวน้อยตัวแม่ตัวผู้นี่ ตัวผู้นี่ก็แม่แม่สองสามตัวนี่เท่าไหร่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยผู้ใดอยากได้โทรมาเนาะ เออผู้ใดอยากได้โทรมา โอ้พอดีตัวหนึ่ง
ก็จะขายแล้วครับเรียกเท่านี้แหละ
โอ้เท่านี้เห็นบ่ โอ้ครับควายถือว่าดีอยู่เอาพอดีได้ไปเลี้ยงเนาะ
ครับผม
ขันมาซาโทษซาเพราะท่านนี่เป็นบ่
ครับผม
ควายนี่ก็ได้เอาจังซี่บ่ถามหลายดอกฝากเบอร์ซะ
เบอร์โทรศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สองสี่เจ็ด
สองสี่เจ็ด
สามแปดหนึ่งเจ็ด
สามแปดหนึ่งเจ็ดจากย่าไอ้
เมืองสวงครับหานเมืองสวง
บ้านใกล้กันก็ว่าสุริยะตัวเนอะเอาสวัสดีครับโชคหมานครับบัดนี้อย่าลืมเด้อล่ะผมต้มแซ่บปีใหม่เฮานี่
ได้ครับผม
ใกล้ฮอดปีใหม่เนาะบ่ ครับผมป้าครับพี่น้องยังจากบอกกับย่าย่าไส้แล้วย่างเรามาทางนี้ครับผม ไป่ะย่างเราจะเข้าพี่น้องเฮา ขายแล้วไปนี่
ครับป๋าพันได้ขาย
บ่ทันได้ขายเท่าไรเปิดราคาไว้
ราคาสามหมื่นสองครับป๋า
นี่ก็ สามหมื่นสอง ผู้เต้นบ่
ครับผม
ผู้สามหมื่นสองมื้อนี้บ่าวสุริยะไทยควายสายเหนื่อยพี่น้องเบิ่งเนาะ
ครับผม
สามหมื่นสองต่อรองก็ได้
ได้อยู่ครับ
ความสูงประมาณร้อยสามสิบห้าเนาะ
ครับผม
ประมาณนั่นแหละควายตัวนี้
ครับ
ข้อตันดี
ครับผม
อยู่ทางไหนก็มาขายควาย
อยู่วังลีครับ
บ้านใกล้กันก็ว่าสุริยะเด้อ
ครับผม
บ้านใกล้กันเอาบ่ถามหลายดอกฝากเบอร์ซะไป
ครับศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
สี่หกเจ็ด
สี่หกเจ็ด
สองสองห้าหนึ่งครับ
สองสองห้าหนึ่งจากย่ายซื้อไว้ยังก่อน
ชื่อห้อยชักครับ
อ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีครับโชคดีได้เด้อไปพี่น้องให้ย่างรอมาทางนี้ครับผมมัน ย่างรอหาพี่หาน้องไป บ่ถามราคา โอ้ สายแคะสายน้อย สายแคะสายน้อย ไปครับย่างเข้า